สวัสดีครับ ไม่มีที่ดินจะทำยังไงเพื่อให้ได้ที่ดินมา เริ่มต้นสร้างบ้านขายจากหนึ่งหลังแรก ข้อหนึ่งเจรจาแบ่งแยกในนามเดิม คือการที่เราไปเจรจากับเจ้าของที่ทำสัญญาจะซื้อจะขาย แบบมีเงื่อนไข วางเงินมัดจำไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเอาที่มาพัฒนาทยอยจ่ายค่าที่ต่อเมื่อได้โอน โฉนดทุกๆแปลงที่ถูกแบ่งออกมายังคงเป็นชื่อของเจ้าของเดิมอยู่ ข้อสอง การที่เราไปเสนอโปรเจกต์ กับเจ้าของที่ดิน เอาที่มาพัฒนามาร่วมโปรเจกต์กันมาร่วมทุนด้วยกัน เธอมีที่ฉันมีเงิน เธอมีที่ด้วยมีเงินด้วย ฉันมีศักยภาพ มีความรู้ความสามารถ ทำได้เช่นกัน และ ข้อสามที่อยากที่แบ่งปันกับทุกๆคนคือ การที่เรา สร้างฐาน เอฟ ซี สร้างฐานลูกค้าก่อน แล้วเราก็ขาย สาม ดี ขายโปรเจกต์ มีลูกค้าติดต่อสอบถามมา ใช้เครดิต ใช้ศักยภาพของลูกค้าในการขอสินเชื่อ ซื้อที่ดิน แล้วก็พัฒนา ได้เช่นกัน เริ่มต้นจากหนึ่งหลังแรก ไม่มีที่ไม่มีทุน แต่ขอให้เรามีความฝัน มีความมุ่งมั่นที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เราทำได้ครับผม อย่าไปมือจากความฝันของตัวเอง การสร้างบ้านขายเริ่มจากหนึ่งหลังก็ได้ ผมโค้ชเดี่ยว ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย